เมื่อวานนี้พรรคภูมิใจไทยโฆษกภูมิใจไทยย้ำนะฮะคุณแนนบุญธิดาสมชัย เปิดเผยว่าภูมิใจไทยยกร่าง ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจแล้วจะเสนอให้พรรคประชาชนพรรคส้มพรรคพลังประชารัฐพรรคเป็นธรรมพรรคไทยสร้างไทยพิจารณาในการร่วมกันลงชื่อ ภูมิใจไทยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงและสำคัญต่อราชอาณาจักรไทยอธิปไตยดินแดนเกียรติภูมิของรัฐศักดิ์ศรีของประชาชนชาวไทย ไม่มีเรื่องไหนมากระทบร้ายแรงเท่าเรื่องที่นายกพูดเจรจา ยอมสมยอมให้กับผู้นำของชาติที่กำลังมีข้อพิพาทอยู่ถึงขนาดเรียกกันว่าเราอ่ะแล้วเป็นฝ่ายตรงข้ามกับทหารที่ปกป้องอธิปไตย
ค่ะ
แล้ว ฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่า ประโยคที่บอกว่าอยากได้อะไรก็จัดให้และกล่าวตำหนิแม่ทัพว่าทำเท่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับพวกเราเนี่ยพฤติกรรมเนี่ย ไว้วางใจไม่ได้คนไทยไม่ไว้ใจแล้วผลโพลที่ออกมาก็ปรากฏชัด แล้วตัวนายกเนี่ย กำลังเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐเสียเองด้วย
อื้อฮือ
จากพฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ
เนี่ย